ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะนี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ พี่เมย์และเดียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องไฟนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องน้ำกันบ้างนะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่แบบหน้าฝนแล้วนะคะ พี่เมย์ปัญหาน้ำเนี่ยบางทีหลายพื้นที่นะคะ ก็คือมีปัญหากันเยอะนะคะ
ค่ะ
และตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ราคาแบบประหยัดมากนะคะพี่เมย์และตัวนี้เนี่ยก็ยังกรองได้ถึง สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะมีทั้งตัว
ค่ะ
ยู เอฟ นะคะ แล้วก็ตัว ยู วี อยู่ในตัวเครื่องนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น KENT MAXX นะคะกรอง สาม ขั้นตอนนั่นเองนะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ
และมีเป็นมาตรฐานรองรับอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะคะ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยที่ได้รับมาตรฐานนะคะ ไม่ได้รับเพียงแค่ตัวเครื่องเท่านั้นนะคะ ก็จะมีเป็นไส้กรองด้วย ไส้กรองเนี่ยเน้นย้ำกันทุกตัวเลยนะคะพี่เมย์ว่ามีมาตรฐานรองรับหมดทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ดีนะคะ แล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ และมีปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ อยากได้ไปกรองน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ หรือว่าน้ำกร่อยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว KENT MAXX ตัวนี้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำนะคะพี่เมย์ว่าควรที่จะมีเครื่องกรองน้ำนะคะ อย่างน้อยเนี่ยบ้านละหนึ่งตัวนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราซื้อน้ำแพ็คนะคะ
ค่ะ
เฉลี่ยแบบต่อวันต่อเดือนต่อปีนะคะ จริงๆแล้วแบบสามารถที่จะซื้อเครื่องกรองน้ำ KENT MAXX เนี่ยได้หลายตัวเลยนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็ยังดีตรงที่ว่า ประหยัดเพราะว่าไส้กรองเนี่ยก็เปลี่ยนเพียงแค่หนึ่งครั้งนะคะต่อหนึ่งปีนะคะ หรือว่าสองครั้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามสภาพน้ำนะคะในแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็กำลังดูไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้นะคะ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดเครื่องกรองน้ำเพิ่มเติมนะคะ อยากรู้ว่ากรองยังไงบ้างนะคะ วิธีการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยยากไหมนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ ผ่านทางไลฟ์สดนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ทุกคนก็คือแนะนำนะคะว่าต้องมีเครื่องกรองน้ำแบบที่น้องเดียบอกนะคะว่าหนึ่งบ้านเนี่ยนะคะก็ควรจะมีหนึ่งเครื่องนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องกรองน้ำ KENT MAXX ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะคะ ตัวละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคานี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ สินค้ารับประกันหนึ่งปีนะคะ แล้วเวลาส่งไปนะคะ ก็คือจะประกอบตัวเครื่องนะคะ ไปให้คุณลูกค้าเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ที่น้องเดียจับอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ กล่องเนี่ยก็คือแพ็คอย่างดีนะคะ มีพวกโฟมหนากันกระแทกนะคะ แล้วก็จะมีพวกคู่มือนะคะ ไม่ว่าจะคู่มือการติดตั้งนะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะ เป็นพวก สายนะคะที่ต่อน้ำเข้านะคะ แล้วก็จะมีพวกปลั๊กไฟนะคะ ก็คือต่อไปให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะไปถึงเนี่ยสามารถที่จะใช้งานนะคะได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องแบบทำอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ สามารถต่อน้ำนะคะ แล้วก็ต่อไฟเข้าแล้วก็สามารถที่จะกรองน้ำใช้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ยังมีถังเก็บน้ำในตัวเนี่ยขนาดใหญ่นะคะ ได้ถึงเจ็ดลิตรนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเก็บไว้นะคะ กรองไว้นะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้งานในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะทำขนมนะคะทำอาหารนะคะ หรือว่าจะทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้น้ำกรองตัวนี้นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งรอนะคะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำสมัยก่อนใช่ไหมคะ เขาจะต้องนั่งรอน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำไปใช้เนี่ย แต่รุ่นนี้เนี่ยมีถังเก็บน้ำในตัวขนาดใหญ่เนี่ยไม่ต้องรอน้ำอีกแล้วนะคะและเป็นข้อดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นผลดีก็คือในช่วงที่น้ำไม่ไหลหรือว่าไฟดับเนี่ยก็ยังจะมีน้ำนะคะ เอาไว้ใช้นะคะ เพื่อที่จะสำรองไว้นะคะ ไม่ว่าจะทำอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะทำงานได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่เราจะบอกไปนะคะว่าในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะคะ หรือว่าจะเป็นมาตรฐานในพวก ดับเบิลยู คิว เอ สติ๊กเกอร์ทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นมาตรฐานที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ ก็คือจะเป็นมีมาตรฐานรองรับเนี่ยเวลาไปใช้นะคะ หรือว่าเอาไปดื่มน้ำนะคะ ลูกค้าก็คือสบายใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นเครื่องกรองแล้วก็ไส้กรองที่ได้รับมาตรฐานมาแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็คนในบ้านนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็คือควรจะมีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนใช่ไหมคะ ก็คือฝนตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเนี่ยเดินทางลำบากเดินทางไม่สะดวกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ควรที่จะมีนะคะ เครื่องกรองน้ำเนี่ยไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้กรองน้ำเนี่ยเพื่อใช้งานเองนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ด้วยนะคะว่าในเรื่องความสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนไส้กรองเองนะคะ หรือว่าการทำความสะอาดถังเก็บน้ำเองเนี่ย เราก็จะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราทำความสะอาดไปแล้วนะ หรือว่าปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนไส้กรองไปแล้วนะคะ ก็คือจะทำให้เราสบายใจยิ่งขึ้นนะคะ และตัวนี้เนี่ยในกรณีที่ไส้กรองหมดอายุนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ
มีพวกเสียงแจ้งเตือนอารามแจ้งเตือนนะคะ ให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้ที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะคะ ก็คือถือว่าดีมากแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยเราก็ได้แบบแกะกล่องนะคะพี่เมย์มาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเลยนะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงนะคะและตัวนี้นะคะก็เป็นถังเก็บน้ำแบบโปร่งใสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีสิ่งแปลกปลอมนะคะแบบลงไปนะคะก็คือเราสามารถที่จะทำความสะอาดเองได้เลยนะคะอย่างที่พี่เมย์บอกว่าทำเอ่อที่เรามีเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็คือดีนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ดีต่อตัวเองยังไงนะคะเพราะว่า เมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง หรือว่าเราอยากที่จะทำความสะอาดนะคะสามารถที่จะทำเองได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าทำตอนไหนทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคะบางคนบอกว่ามีเป็นตู้กดน้ำนะคะ
ค่ะ
หรือว่าตู้หยอดเหรียญหน้าบ้านนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยไม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าในแต่ละปีเนี่ยเขามาเปลี่ยนไส้กรองให้หรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ใช้น้ำเนี่ยบางทีอาจจะส่งผลต่อตัวเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเป็นของตัวเองนะคะ ดีที่สุดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะพี่เมย์ก็ยังมีเป็นสายนะคะน้ำเข้าน้ำออกนะคะ แถมไปให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องแบบไปซื้อแยกเองแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเป็นปลั๊กไฟนะคะที่เสียบนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ อย่างที่พี่เมย์บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าเครื่องกรองน้ำของ Doctor Green นะคะ ไม่ต้องแบบไปซื้อไส้กรองแยกแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีไปพร้อมกับตัวเครื่องเลยนะคะ เราสามารถแบบเมื่อเราจะทำการติดตั้งนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะดูเป็นแผนภาพนะคะ การติดตั้งนะคะว่าติดตั้งยังไงนะคะ โดยอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็มีให้ครบชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ทาบเจาะเอาไว้แขวนนะคะจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยแขวนติดผนังก็ได้นะคะพี่เมย์หรือว่าใครที่อยากตั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บนพื้นผิวเรียบแบบนี้เนี่ยก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากประหยัดพื้นที่นะคะ บอกว่าบางทีเนี่ยอยากไปใช้ที่คอนโดใช่ไหมคะ หรือว่าบ้านพักนะคะ ก็สามารถที่จะแขวนกับผนังนะคะ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะคะได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
และตัวเครื่องนะคะ นอกจากจะมีสายน้ำเข้านะคะ แล้วก็สายน้ำทิ้งแล้วนะคะ ในการติดตั้งเนี่ยก็บอกแล้วนะคะว่าไม่ยากนะคะ รวมถึงการเปลี่ยนไส้กรองด้วยนะคะพี่เมย์หากใครที่บอกว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วเนี่ยจะทำยังไงอย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยดีตรงที่ว่ามีการแจ้งเตือนนะคะ เป็นเสียงอารามการแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ
การเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนไม่ยากนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนเองได้นะคะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยอยู่บ้านเองเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะหรือใครที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีเป็นคลิปส่งมาให้ดูไหมนะคะ ว่าการเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนยังไงนะคะ หรือว่าการรีเซ็ตตัวเครื่องเนี่ยทำยังไงนะคะ
ค่ะ
ก็มีเหมือนกันนะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากที่จะโทรมาสอบถามเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ยินดีให้บริการนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของลูกค้าแบบอยากจะถามนะคะ ในส่วนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าก็จะมีเป็นก๊อกไปให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก๊อกของเราเนี่ยก็จะมีเป็นฝาจุกปิดนะคะ ก็คือป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษ เศษผงนะคะ หรือว่าเศษฝุ่นนะคะ
ค่ะ
ไม่ให้เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสะอาดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหาเครื่องกรองน้ำนะคะ ราคาประหยัดนะคะ เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ค่ะ
แถมยังเป็นระบบ ยู วี นะคะ แล้วก็ระบบ ยู เอฟ ด้วยนะคะตัว
ค่ะ
ยู วี เนี่ยก็อย่างที่เราแบบคุ้นคุ้นชินกันนะคะว่า
ค่ะ
ตัว ยู วี เนี่ยมีแสงใช่ไหมคะที่จะสามารถหยุดยับยั้งนะคะการเจริญเติบโตของพวกเชื้อโรคนะคะแล้วก็แบคทีเรียนะคะที่มาตามน้ำนะคะหรือว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
ยู เอฟ นะคะที่จะดูดซับพวกกลิ่นสีต่างๆนะคะที่ไม่ดีเนี่ยออกไปนะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องของเราเนี่ยก็คือทำมาจากวัสดุนะคะเป็น
ค่ะ
เอ บี เอส นะคะ Food Grade อีกด้วยนะคะของดีแน่นอนนะคะมาที่
ค่ะ
Doctor Green เนี่ยก็คือได้เครื่องนี้ไปเนี่ย KENT MAXX นะคะก็คือใช้งานได้คุ้มค่านะคะแล้วก็ทนนานมากนะคะและสินค้าของเราเนี่ยก็รับประกันให้หนึ่งปีเต็ม
ค่ะ ค่ะ
นะคะสำหรับใครที่แบบสนใจนะคะอยากจะสั่งซื้อนะคะหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยอยากจะแชทมาคุยก็ได้นะคะพี่เมย์สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท ไซน์ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู อี เอ็น นะคะหรือใครที่บอกว่าอยากโทรปรึกษาเลยนะคะมีเป็นเครื่องกรองน้ำระบบอื่นหรือเปล่านะคะตัวอื่นหรือเปล่านะคะมีนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ อาร์ โอ นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะหรือแบบอยากได้เป็นเครื่องกรองน้ำที่ไม่ใช้ไฟฟ้านะคะ
ค่ะ